สวัสดีครับพบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดกับตัวผม ซึ่งตอนนั้นอายุประมาณ10 ขวบเท่านั้น แต่ภาพเหตุการณ์ในคืนนั้น ผมยังจำไม่มีวันลืม บ้านของผมอยู่ในจังหวัดสุโขทัย ซึ่งอำเภอที่ผมอยู่นั้น ส่วนมากจะทำสวนผลไม้กันเป็นส่วนใหญ่ เช่นเป็นสวนมะม่วงสวนกล้วยสวนละมุด และอาจปลูกต้นไม้อื่นแซมเพิ่มในสวนบ้างเช่นต้นมะปรางต้นกระท้อนต้นขนุนต้นมะพร้าวเรื่องที่เกิดขึ้นก็เกิดในสวนผลไม้ ช่วงนั้นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว น้ำค้างเริ่มลงมาบ้างแล้ว ซึ่งน้ำค้างนั้นเป็นอาหารชั้นดีของเหล่าจิ้งหรีด ซึ่งในสวนผลไม้ จะมีจิ้งหรีดอยู่เป็นจำนวนมาก และเจ้าจิ้งหรีดนี่เองที่เป็นอาหารโปรดของผม คืนนั้นเสียงจิ้งหรีดร้องระงมดังไปทั่ว มันชวนให้น่าออกไปจับยิ่งนัก ผมจึงชวนอาเขยออกไปจับจิ้งหรีดกัน วิธีการจับก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าคนไม่เคยก็อาจจะยากสักนิด คือธรรมชาติของจิ้งหรีด เวลามันร้องมันจะออกมาอยู่ที่ปากรูของมัน แต่ว่าเวลามีอะไรมารบกวน มันจะรีบมุดเข้ารูของมันทันที เวลาจับเราจะใช้เสียมอันเล็กๆปักเพื่อดักรูมันไว้ เพื่อไม่ให้มันมุดเข้ารูมันได้ แล้วก็จับใส่ขวด ขวดที่ใช้ก็คือขวดน้ำอัดลมพลาสติกผมและอาเดินหาจับจิ้งหรีดกันไปเรื่อยๆจากสวนหนึ่งหนึ่ง คือเล่าว่าสวนแต่ละแปลงมันก็จะติดติดกัน แล้วเวลากลางคืนมันจะไม่รู้เลยว่าสวนใครเป็นสวนของใคร ก็เดินกันไปเรื่อยๆตามเสียงจิ้งหรีดที่ร้อง เดินไปไกลแค่ไหนไม่รู้ จนมาถึงสวนหนึ่ง สวนนี้ดูสภาพมันรกกว่าสวนอื่นๆที่เดินผ่านมา เหมือนไม่มีคนดูแลมานานมาก หญ้าขึ้นรกสูงประมาณหัวเข่าได้ แต่เสียงจิ้งหรีดในสวนนี้มันร้องดังดีเหลือเกิน ผมและอาก็เดินด้อมๆมองๆส่องไฟไปหาเพื่อดูว่ามันร้องอยู่ตรงไหน แต่น่าแปลกที่เสียงร้องดังขนาดนั้นแต่เราไม่เห็นจิ้งหรีดกันเลย แต่ก็พยายามเดินหาต่อไป จนเดินมาถึงต้นมะปรางต้นหนึ่งดูลักษณะน่าจะอายุหลายสิบปี ซึ่งใต้ต้นมะปรางต้นนั้น เราสองคนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องดังกว่าทุกๆที่ที่เราเดินผ่านมา ไฟที่เราใช้นั้นเป็นไฟแบตเตอรี่แบบมีสายสวมไว้ที่หัว แล้วหลอดไฟจะอยู่ตรงกลางหน้าผาก เราก็ส่องไฟหาทั่วไปที่บริเวณต้นมะปรางต้นนั้น ระหว่างที่ส่องไฟหาจิ้งหรีดอยู่นั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนกิ่งมะปรางมันเขย่าอย่างแรงเสียงมันดังมากๆทั้งที่ในตอนนั้น ไม่มีลมพัดเลยแม้แต่น้อย เราสองคนก็เลยพร้อมใจกันส่องไฟขึ้นไปบนต้นมะปราง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรตอนนั้นผมและอาเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว จึงค่อยๆหมุนตัวหันหลังเตรียมตัวเดินออกมาจากใต้ต้นมะปราง แต่พอก้าวขาออกมาสัก 2-3 ก้าว ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่างร่วงลงมาจากบนต้นมะปรางนั้นดังมากๆวินาทีนั้นเราสองคนหันไฟซ้อมกัน ให้ตายเถอะครับมันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ลองคิดภาพว่าใต้ต้นมะปรางนั้นมีหญ้าขึ้นมาประมาณหัวเข่าแต่เสียงที่ตกลงมานั้นมันเหมือนมีน้ำหนักเยอะมากๆแต่หญ้าตรงนั้น มันไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะได้คิดอะไรไปมากกว่านั้นพลันก็ได้ยินเสียงใบมะปรางเขย่าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่มีแค่เสียงเขย่า แต่มีเสียงแบบ คนกำลังจะหายใจ มันดังออกมาจากบนนั้นด้วย สองคนอาหลานจึงส่องไฟขึ้นไปดูพร้อมกัน คราวนี้เต็มตาเลยครับเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อายุน่าจะราวๆ30 ถึง 40 ปีได้ กำลังดิ้นทุรนทุรายขาสะบัดไปมาอย่างแรง มีเชือกผูกอยู่ที่คอ และเชือกนั้นมัดไว้กับกิ่งมะปราง ตาเหลือกปูดโปนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า ลิ้นจุกปากมือที่กำลังดึงเชือกที่รัดคอไว้ สภาพนั้นทำให้ทั้งอาและหลานยืนช็อกขาสั่นเหงื่อแตกพลั่ก แทบจะทรุดลงไปกองกับพื้น เสียงหมาเห่าหอนจู่ๆก็ดังแว่วมาจากที่ไกลๆ ร่างนั้นดิ้นอยู่ใจก่อนจะหยุดแล้วทะลึ่งตามามองที่เราสองคน พร้อมกับเสียงที่เย็นเยือกดังขึ้น เขาพูดมาว่าเอากูลงไปหน่อย แล้วส่งเสียงหัวเราะอย่างโหยหวน ร่างนั้นแสยะยิ้มอย่างสยดสยองก่อนจะพูดต่ออีกว่า เออถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวกูลงไปเองก็ได้ พูดจบ ร่างนั้นก็ร่วงลงมาดังตบ มันคือเสียงเดียวกับที่เราได้ยินในตอนแรกเลย เท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องรออะไรแล้ว พอตั้งสติได้ทั้งอาทั้งหลานพากันวิ่งเตลิดเปิดเปิงวิ่งไปไหนต่อไหนไม่รู้ จนมาถึงบ้านก็รีบเอาพระมาคล้องคลอ แล้วรีบเข้านอนคลุมโปงยันเช้า จนเช้ามาทั้งสองอา ก็ต้องพากันจับไข้จนย่าของผมซึ่งตอนนั้นท่านยังไม่เสีย ท่านถามว่าไปทำอะไรกันมาถึงพากันจับไข้ขนาดนี้ ผมก็เลยเล่าให้ย่าฟัง ย่าเลยว่าที่ตรงนั้นเจ้าของที่เขาตายไปนานแล้ว สวนนั่นเลยไม่มีใครมาดูแลและเจ้าของที่ก็คือคนที่เราเจอนั่นแหละครับอาว่าแกผูกคอตายที่ใต้ต้นมะปรางต้นนั้นนั่นเอง เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ ขอขอบคุณที่มาเรื่องเล่าทางอินบ็อกซ์แฟนเพจคลังสยอง โดยจอมกะล่อนเทพวายุ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยขอขอบคุณครับ และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือเรื่องแมวผี ตั้งแต่ฉันเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เมื่อตอนป.1 ก็เห็นนางนินตอนเช้าๆนางนินจะชอบนั่งมองวิวทิวทัศน์และผู้คนจากชานระเบียงอาคารเรียนชั้น3ด้วยท่าทางสบายอารมณ์ ว่ากันว่านางนินเป็นแมวที่ลุงปานพันโลงเขาเลี้ยงเอาไว้ แกรักของแกมาก และรักแบบตามใจปล่อยให้ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ นางนินเป็นแมวตัวเมียที่ตัวค่อนข้างใหญ่ ดวงตาโตสีเหลืองทองสวยงามราวกับลูกแก้ว ฉันเองก็มองว่ามันเป็นแมวที่สวย แต่ก็เห็นตรงกับทุกคนเช่นกันว่า เวลาที่โดนนางนินจ้องหน้าทีไร เป็นต้องเสียวสันหลังวาบทุกที เหมือนมันมีอำนาจลึกลับบางอย่าง สวยแต่น่ากลัวชะมัดเพื่อนคนหนึ่งลูบแขนไปมา ขณะที่เดินผ่านนางนินตรงระเบียงและเผลอสบตาเข้ากับมัน เพื่อนอีกคนรับลูกพลางทำท่ายั่วเพื่อนคนอื่นหัวเราะฉันมองหน้านางนินแล้วก็ต้องรีบหันไปทางอื่นกลัวจะเผลอสบตากับมันเข้าให้บ้าง เรื่องแปลกของนางนินคือที่โคนหางของมันมีรอยแผลเป็นใหญ่อยู่บางคนลือกันว่าเมื่อก่อนนางนินเป็นแมวพิการที่มีสองหางแต่ถูกลุงปานพาไปให้หมอตัดออกเพื่อให้มันเหมือนแมวปกติ จริงแล้วแมวสองหางที่ญี่ปุ่นเขาว่าเป็นแมวปีศาจกินคนได้นะ เพื่อนคนหนึ่งเริ่มหวาดกลัว บ้าไม่ใช่หรอกฉันว่ามันพิการมากกว่า ฉันยังจำได้ในปีที่ฉันขึ้นม.4 ลุงปานเสียชีวิตลงด้วยเหตุใดไม่ทราบมีการตั้งศพที่วัดข้างโรงเรียน วันนั้นทั้งวัน เราไม่เจอนางนินเลยยังคุยกันว่ามันจะรู้ไหมว่านายของมันตายเสียแล้ว แต่เพียงบ่ายวันนั้นพวกเราก็ต้องสะดุ้งโหยงและขนหัวลุกกันทั้งโรงเรียน เมื่อได้ยินเสียงของนางนินมันร้องโหยหวนดังกังวานออกมาจากเครื่องขยายเสียง ต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน โดยที่ไม่มีใครรู้ว่า เป็นอย่างนั้นได้อย่างไร อาจารย์ที่ประจำห้องกระจายเสียงก็ยืนยันว่าปิดไมค์เรียบร้อยดีแล้วเย็นนั้นในพิธีตั้งสวดศพลุงปานฉันและเพื่อนๆตั้งใจไปไหว้เคารพศพแก แต่ก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นคนในงานกำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่รอบๆโลงศพ และเห็นนางนินพยายามสู้ตายเพื่อที่จะดิ้นให้หลุดจากมือของทุกคนเพื่อเข้าไปที่โลงศพให้ได้ หน้าตาของมันดูดุร้ายกว่าที่เคยเป็น อย่าให้แมวดำมาใกล้โลงนะเดี๋ยวมันข้ามโลงใครคนหนึ่งตะโกนร้อนรน เดี๋ยววิญญาณจะไม่สงบเวลาพลบค่ำนั้นนางนินแมวดำร่างใหญ่ดวงตาสีทองอำพันวาวโรจน์ดูดุดันอย่างที่เราไม่เคยเห็นมัน มันขู่คำรามพยายามโก่งตัวขู่ทุกคนที่อยู่ใกล้โลงศพลุงปาน ตอนนี้ดูมันตัวโตจนเหมือนกับเสือมากกว่าแมวและน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด นี่มันแมวผีชัดๆแขกในงานคนหนึ่งพูดขึ้นรีบยิงมันทิ้งเสียสิ ฉันใจหายวูบถึงนางนินจะดูน่ากลัวอย่างไรแต่มันก็เป็นแค่แมวฉันและเพื่อนๆพยายามจะเข้าไปห้ามชายคนหนึ่งที่ควักปืนออกมาทำท่าจะยิงนางนิน หนูเลยพูดออกไปว่าอย่ายิงคณะอย่ายิงมันแต่ทว่าช้าไป ชายคนนั้นยิงตรงไปที่ร่างแมวดำอย่างแม่นยำ กระสุนเข้าทางด้านข้างลำตัวจนมันทรุดแน่นิ่ง หลังเสียงปืนทุกอย่างก็เงียบสงบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างของนางนินที่กองอยู่ตรงนั้น มันตายแล้วเหรอชายที่ยิงหน้าซีดเหงื่อแตกเหมือนเพิ่งรู้ว่าทำอะไรบางอย่างที่ไม่ควรทำลงไป ไม่กี่วินาทีต่อมาเราเห็นนางนินค่อยๆลุกขึ้นแล้ววิ่งหายเข้าพุ่มไม้ข้างทาง วันต่อมาเสียงตามสายของโรงเรียนถูกแทรกด้วยเสียงแมวที่ร้องโหยหวนอีกครั้ง คราวนี้ดังยาวนานกว่า5 นาที โดยไม่มีใครทำอะไรได้ บางคนกลัวจนกระทั่งโทรบอกพ่อและแม่มารับกลับบ้าน นางนินมันเป็นอะไรกันแน่ แมวผีงั้นเหรอแล้วมันทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อนคนหนึ่งว่าฉันเองก็สงสัยเช่นนั้นคืนที่สองของการสวดศพลุงปานภารโรงขณะที่พระกำลังสวดอยู่ จู่ๆนางนินที่เราคิดว่ามันตายไปแล้ววิ่งโผล่มาจากด้านหลังโลงศพกระโจนเข้าใส่ด้านข้างของโลงเต็มแรงด้วยกำลังมหาศาลผิดแมวปกติ โลงศพถูกกระแทกจนร่วงลงจากขาตั้งฝาโลงเริ่มเปิดออกร่างของลุงปานกลิ้งออกมาข้างนอกคนในศาลาร้องเสียงหลงวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง เมียของลุงปานได้สติคนแรกรีบวิ่งมาดูศพของสามีแล้วก็ต้องเบิกตาโพลงด้วยความตกตะลึงลุงปานค่อยๆลืมตาหายใจรวนลิน ตาปานยังไม่ตายรีบพาส่งโรงพยาบาลเร็วๆหลังจากนั้นลุงปานภารโรงที่รอดชีวิตและได้กลับมาเป็นภารโรงที่โรงเรียนในเวลาไม่นาน น่าเสียดายที่นางนินแมวดำแสนสวยของแกขาดใจตาย หลังรวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายพุ่งชนโลงคราวนั้น แต่หลายครั้งที่เราเห็นลุงปานเดินมาหยุดที่ชานระเบียงที่นางนินมันชอบมานอนและพูดคนเดียวน้ำตาคลอ ขอบใจนะนางนินเองมันแมวที่ดีแต่พอใครถามแกแกก็ได้แต่ยิ้มยิ้มส่ายหน้าและว่าไม่มีอะไรมีแต่พวกที่มาโรงเรียนเช้ามากๆเท่านั้นแหละที่บอกว่ายังคงเห็นนางนินปรากฏกายที่ชายระเบียงชั้น3ในวันที่ไม่มีแดด นั่งมองทิวทัศน์ผ่านดวงตาสีทองอำพันเช่นเดียวกับที่มันเคยทำตอนที่ยังมีชีวิต และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณที่มาคลังสยอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยขอขอบคุณครับ